ไปทำงานดีๆนะคะบอส โอเค โอเค พิงกี้ เดี๋ยวผมจะขับรถดีๆก็แล้วกันนะ นี่ หนูนิดรอนานไหม ไม่นานเลยค่ะ พี่บอส พี่บอสคะ หนูมีเรื่องอยากจะถามอะค่ะ ทำไมเหรอจ๊ะ หนูนิด อ๋อ พอดีว่า พี่บอสมีแฟนหรือยังเหรอคะ อ๋อ ผมยังไม่มีอะครับ ใช่ บอสอยากโกหกหนูนิด ว่าเขายังไม่มีภรรยา แต่เขาแต่งงานกับพิงกี้แล้ว เขาอยากจะจับปลาสองมือนั่นเอง ดีเลยค่ะ หนูก็ยังโสดนะคะ มาเป็นแฟนกับหนูนะคะ อ๋อ อ๋อ ได้จ้ะ โห ไก่น่องนี้อร่อยมากๆเลยนะเนี่ย ร้านเนี้ย พี่ชอบมากินบ่อยๆเลย เหมือนหนูเลยค่ะ ใจตรงกันซะด้วยนะเนี่ย ไปไปหนูนิด เดี๋ยวพี่ไปส่ง ค่ะ บ้านหนูนิดนี่ร่มรื่นจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ย ใช่ค่ะ พอดีว่าทำสวนทุกวัน โห แล้วมีอะไรให้พี่กินบ้างเนี่ย ที่ไปกินที่ร้านไม่ค่อยอิ่มเลย นี่ค่ะ ทำเป็นไข่เจียวนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ โห ไข่เจียวนี่ยังนุ่มอยู่เลย นั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะจ๊ะ พอดีว่าพี่ต้องไปทำโอที ค่ะ ทุกๆอาทิตย์ บอสจะมาหาหนูนิดบ่อยครั้งขึ้นทุกๆวัน ทำไมหมู่นี้คุณถึงไปทำงานบ่อยจังอะคะ อ๋อ พอดีว่าผมทำโอทีผิดโย่นะ ผมก็เลยต้องแก้โอทีอยู่ที่บริษัท ก็เลยไม่ค่อยได้กลับมานะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ฉันเข้าใจคุณค่ะ เขาคิดจะโกหกพิงกี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำโอทีทุกวัน เขาทำโอทีเป็นบางครั้ง ส่วนเวลาที่เหลือเขาก็เอาไปหาหนูนิดหมด ก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ พิงกี้ไม่น่าถามแบบนี้เลย มีอะไรให้พี่กินบ้างเนี่ย วันนี้พี่เหนื่อยมากๆเลยนะ ค่ะ ค่ะ โห สตรอเบอรี่ลูกยักษ์เลยนะเนี่ย โห อร่อยมากๆเลยอะ อร่อยก็กินเยอะๆนะคะ หนูปอกเองกับมือเลย อร่อยมากๆเลยนะเนี่ย โห หนูนิดปอกเนี่ยอร่อยจริงๆเลยนะ ผลไม้ก็เย็นเย็นสบายอร่อย จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็มาหาหนูนิดบ่อยๆนะคะ อ๋อ อ๋อ จ้ะ จ้ะ พี่มาหาหนูนิดทุกๆวันแล้ว ค่ะ มาหนูนิดมาถ่ายลงโซเชียลกัน ค่ะค่ะพี่บอส อ้าว 1 2 3หนูนิดไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นเมียน้อยคนอื่นอยู่ ส่วนบอสเขาไม่มีสัจจะในตัวเองเลย เขามีภรรยาอยู่แล้ว ยังจะมายุ่งกับคนอื่นอีก หรือว่าเขาจับปลาสองมือนั่นเอง นี่พิงกี้ เฮ้ย เธออะหัดเล่นโซเชียลบ้างนะ จะได้เปิดดูโลกใหม่ๆบ้าง โหย ฉันอยู่แบบนี้ฉันก็ดีแล้วนะ เออ ตามใจแกแล้วกัน มันคือชีวิตของแกนี่นะ เฮ้ย ฉันจะทำยังไงได้เนี่ย ฮะ ตายแล้วอะไรของแกเนี่ย อยู่กันแค่นี้ไม่ต้องตะโกนก็ได้ จะไม่ให้ฉันตะโกนหรือฉันโวยวายได้ยังไงล่ะ ฉันน่ะเห็นรูปสามีแกอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เฮ้ย นึกว่าเรื่องอะไร ก็น่าจะเป็นเพื่อนของเขาละมั้ง นี่ แกหัดจับผิดคนอื่นบ้างสิ ไม่ใช่โลกสวย เออ เดี๋ยวฉันจะถามเขาเย็นนี้แล้วกัน แต่ที่จริง เธอไม่ได้คิดอะไร ทำไมคุณดูหน้าซีดๆล่ะ แต่พิงกี้ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอยู่เล็กน้อย อ๋อ ไม่มีอะไรหรือเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยสบายอะค่ะ อ๋อ ก็กินยาก็แล้วกันนะ นี่เรียกพี่มาคุยมีอะไรหรือเปล่าเหรอหนูนิด นี่เราก็คบกันมานานแล้วนะคะ ตั้ง3 เดือน หนูอยากขอให้พี่บอสแต่งงานกันนะคะ อ๋อ เรื่องนี้เหรอ นั้นเดี๋ยวพี่ขอไปคิดดูก่อนแล้วกันนะ หมูนี้เนี่ยคุณหน้าซีดมากๆเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่ไม่ค่อยสบาย ฉันบอกแล้วครับ นี่ หนูนิด หนูนิดจำได้ไหมว่าเคยขออะไรกับพี่ไว้ อะไรเหรอคะพี่บอส ก็ พี่คิดดูแล้วนะ เราแต่งงานกันเถอะ แต่งงานกันพรุ่งนี้เลย จริงเหรอคะ แต่ว่าไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยเหรอคะ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพี่จะพาหนูนิดไปเลือกชุดเอง ไป ดีจังเลยค่ะ หนูรักพี่บอสมากๆเลยนะคะ พี่ก็รักหนูนิดจ้ะ เราจะได้แต่งงานกันสักทีนะจ๊ะ เฮ้ย หนูไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันละจ้ะ นั้นพี่ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ค่ะ พี่บอส พรุ่งนี้ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับ อ้าว ทำไมเหรอคะ ก็คือว่าที่บริษัทอ่ะให้ผมไปประชุมสักประมาณ1 อาทิตย์เลยอะครับ ผมก็เลยไม่ได้กลับบ้าน คุณอยู่ได้ใช่ไหม อ๋อ อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ค่ะ ฉันอยู่เพื่อคุณ ฉันอยู่ได้ค่ะ โอเคเลยครับ คุณนี่ ดีจริงๆเลยนะเนี่ย แต่ที่จริงแล้วเขาจะไปแต่งงานกับหนูนิดนั่นเอง นั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนเลยนะ ผมจะต้องรีบไปแต่งตัวเก็บเสื้อผ้า เฮ้ย หรือว่าที่เขานอกใจฉันจะเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย กี้เริ่มรู้สึก ตังหงิดตังหงิดใจอยู่พักหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีคนโทรมา อะไรเหรอแก นี่ สามีแกตั้ง status ว่าแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วเหรอ ใช่ใช่ ไม่ ทำไมบอสต้องทำกับฉันแบบนี้ ทำไม เราไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าเราจะมีวันนี้ ใช่ครับ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันหนูนิด เราแต่งงานกันแล้วนะ ค่ะ หนูนิดรักบอสมากๆเลยนะคะ ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขกันนะจ๊ะ ค่ะแม่ชี ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่มางานแต่งของพวกเรา มีความสุขกันนักเหรอ ฮะ พิงกี้ เธอมาได้ยังไงเนี่ย ฮะ พิงกี้คือใครเหรอคะพี่บอส นี่คุณมาได้ยังไงเนี่ย ฉันจะมาได้ยังไงไม่สน และอีกอย่างหนึ่งนะ ผู้หญิงคนนั้นอะเป็นใคร ฉันก็เป็นภรรยาที่กำลังจะแต่งงานกับพี่บอสไง พี่บอสคะ ผู้หญิงคนนี้คือใคร ฉันก็เป็น ภรรยาตัวจริงไง เอ้า ไหนพี่บอสบอกว่าไม่มีภรรยา นี่คุณหลอกผู้หญิงเหรอ ผมขอโทษนะ คุณอย่าทิ้งผมไปนะพิงกี้ ไม่ คงจะสายไปแล้วหรอกค่ะ จับปลาสองมืออย่างคุณ อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไปหย่ากันที่อำเภอด้วยค่ะ หนูนิด พี่ขอโทษ ไม่ค่ะ ไหนพี่บอกว่าไม่มีภรรยา อย่าทิ้งพี่ไปหนูนิด เรานี่ไม่น่าจับปลาสองมือเลยจริงๆ สีหน้าไม่เข้ากับสถานการณ์นิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย